สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลงทุ่งนะครับ หาเก็บผักนี่ เพื่อนๆเรียกผักชนิดนี้ว่าอะไรครับ บ้านผมเรียกผักหนอกนะครับ ภาษาลาวเอิ้นผักหนอกคือกันเนาะ ผักหนอกเหมือนกันล่ะครับ นี่นะครับ เก็บไป อันนี้ เก็บเป็นผักนะครับเพื่อนๆเนาะ ใช้กินเป็นผักนะครับ นี่ได้หนึ่งเครือแล้ว หากินหาอยู่แบบธรรมชาตินี่แหละนะครับ เหมือนเพื่อนๆหาผักแบบนี้กันไหมนะครับ เพื่อนๆเคยมาหาเก็บผักอย่างนี้ในทุ่งในนากันไหมนะครับ นี่ครับ เฮ้ยขาด โอ้โห เพื่อน ยาวมากครับ นี่นะครับทีนี้ เราไปทานใช่ไหมเพื่อนเห็นเม็ดอย่างนี้ไหมครับ เมล็ดเขาอย่างนี้เนาะ เวลาเราเคี้ยวก็จะมันๆกรุบๆนะครับนี่เมล็ดอย่างนี้ ทานได้หมดเลยครับล้างแล้วก็ทานได้เลยนะครับ เก็บไปเท่านี้แหละ พอกินครับที่เหลือให้เขาขยายพันธุ์ต่อไป ได้ยิน <laughs> นี่ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บผักนะครับ ในทุ่งในนากินกันนะครับ ผักนอกนะครับ ภาษาไทยก็ใบบัวบกใช่ไหมครับแล้วก็ สรรพคุณทางยามากมายนะครับเป็นอาหารซึ่งเป็นอาหารตามธรรมชาติเนาะตราบใดที่เรายังไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับไม่กำจัดวัชพืชอย่างเงี้ยผักเขาก็จะอยู่นะครับอย่างนี้แล้วก็หาเก็บกินได้ตามธรรมชาตินะครับ ผักสดนะครับจากท้องนานะครับอาหารตามธรรมชาติครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนกับบ้านพันไม้พอเพียงครับสวัสดีครับ